คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อกลาง แนวทางในการเสี่ยงโชค โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆครับผม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับผม สวัสดีครับ FC ฮานอยทุกท่านครับ สวัสดีครับ FC โพพารวยครับ FC เก่า FC ใหม่เนาะ พบกันเช่นเคยครับในรอบของวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ครับ กับแนวทางตัวเลขนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ นำความเฮงความปังมาคือเก่าครับพี่น้องวันเวลาเดิมนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็มาอัปเดตนะครับ ในรอบของวันที่ 24 ที่ผ่านมาเนาะว่าใครเฮงใครปังมั่งเนาะก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับ FC คนที่เฮงเฮงปังปังคนที่เหนือดวงจริงๆนะครับ เข้า 2 ชุดแขนๆเนาะโอ้แต่ดูตน ครับ เลขอีหยังจะมาล็อกกระดอกกระเดือนะล็อกจนไม่รู้จะล็อกยังไงแล้วนะ ออกตัวเก้าซ้ำๆแนวนี้แหละครับเนี่ยฮานอยเสน่ห์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ ใครตรึงนะครับถ้าใครตรึงโพยเดิมเนี่ยก็มันๆไปจับทางมันถูกแล้วก็ด้วยไปเนาะ มาอัปเดตกันครับสำหรับเฉพาะกิจนะครับมา 972 ก็หลุดไปเนาะ ล่าง 79 ก็ไม่ได้วางหลุดไป น้อยพิเศษมา 804 ล่าง 60 เนาะ04 ก็ มาตัวตรงนะครับ04 60 ก็ไม่ได้วางเนาะวางแต่ 70 กับ 80 ให้หลุดไป รอบปกตินะครับบนมา 389 นะครับ 389 ก็หลุดไป นะครับ ล่างก็มาตัวเดิมเลยหมุนกลับมาตัวเดิมเลย60 60 ก็หลุดไปเนาะ นอย VIP ครับ 3 ตัวบนมา 991 นะครับ 991 ก็มาตัวกลับนะครับ 19 นะครับ ส่วน 16 ก็น่าเสียดายครับ ก็เห็นว่าเพิ่งออกไปก็แอดเอ็นก็ไม่ได้เอ็ดใจเลยวาง 17 18 ได้ 16 ก็ไม่วางยังไงเนี่ย มาจนได้นะครับ 16 ก็ หลุดไปนะครับ ก็ยังมานะครับ 2 ตัวแข็งๆนะครับก็ยังพอได้ ก้อยอยู่เนาะ สำหรับขาเบิ้ลก็ไม่ต้องเสียใจครับไม่มาก็ อย่าได้ตายใจครับ ผมก็จะวางให้ทุกวันนะเบิ้ลก็ FC ท่านไหนชอบก็ต้องติดตามกันนะครับ สำหรับเลขเบิ้ลเนาะ มาพบกับแนวทางของวันที่ 25 ต่อเลยครับ อันนี้ก็เจาะไว้ให้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่วางให้นะครับในรอบแต่ละวันนะฮะอย่างของวันที่ 25 นี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งหมดทุกหวยตั้งแต่รอบเช้าเลยนะครับตั้งแต่รอบเช้ายันรอบ เที่ยงคืนรอบสุดท้ายของวันนั้นเลยนะฮะ คือเอาง่ายๆคือตั้งแต่หุ้นเช้ายันนู่นแหละครับหุ้น3รัฐ แล้วก็ยันดาวโจนส์นู่น นะครับก็มี FC หลายท่านนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ เอา เลขชุดที่วางนะครับในตารางไปตามล่าตั้งแต่รอบ3รัฐอะไรก็ตามไปหมดเลย3รัฐอะไรก็ไปเก็บแต้มกันกลับมาได้ก็ดีใจด้วยครับ คนที่เฮงก็ตามเป็นตามเจอเนาะไม่ว่ากัน ก็ขอแสดงความยินดี FC ทุกท่านครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็มี FC เนาะ FC ท่านหนึ่งก็ คลอดน้องมาเนาะโอ้ดีใจนำเด้อในสมาชิกใหม่เนาะมลภา ก็สุขภาพแข็งแรงแท้แม่ลูกเด้อล่ะเอ้ยเนาะลุงก็ ให้กำลังใจทั้งพี่แหละ วางตัวเลขให้เก่าแหละเลี้ยงลูกไปอยู่ในโรงพยาบาลกับแท่งไหนเนาะวรรณภาเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ติดตามและเป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณเจ๊หมวยสายปิ่นทองนะครับขอบคุณจุ๊บแจงระยองนะครับหลานสาวสุดที่รักของแอดมินเองนะครับ ขอบคุณพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มทางยโสธรเนาะธกสยโสธร ก็ ขอบคุณ ทุกๆท่านเช่นกันครับ FC ทุกๆท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันตลอดมานะครับ หวังว่าจะเป็นกำลังกำลังใจให้กับ FC ต่อไปเนาะจะได้มีกำลังใจ นำตัวเลขปังๆมาให้กันทุกวันเนาะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณทุกยอดวิวนะครับทุกๆยอดวิวก็มีความหมายกับแอดมินอย่างสูงนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับทั้ง ยอดไลค์ยอดวิวใน YouTube นะครับช่องพอพารวยนะครับ จดไว้แคปไปครับ FC จะได้ใช้งานอย่างทางตนดีครับหุ้นรอบเสาก็จัดเลยครับ มีตั้งแต่นิเคอินะครับฮั่งเส็งจีนนะครับหุ้นเกาหลีมีหมดนะครับหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ได้หลายหวยในวันนะครับในรอบเนาะสำหรับ FC ที่มี UWIN นะครับ UWIN เว็บ UWIN ก็จะมีหวยครบเลยนะฮะ นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้เนาะเฮงๆปังๆกันทุกคนครับ สวัสดีครับ